ข่าวกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคม 2568
ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี จัดโครงการบริการวิชาการสู่สังคม หัวข้อโครงการจากอาหารคู่ครัวสู่อาชีพ เพื่อการสร้างรายได้ภายในชุมชน วิทยากรโดยคุณอังสนาแค้เหมือน และพันธิวาโพธิจักร ในโครงการมีกิจกรรม การทำน้ำพริกมันข้าวผัดน้ำพริกมันจันดาว และน้ำสำรองคลองกระวาน โดยมีผู้สนใจจากกลุ่มสตรีอำเภอมะขาม และพัฒนาชุมชนอำเภอมะขาม เข้าร่วมทั้งสิ้น 40 คน
วันที่ 29 สิงหาคม 2568 ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี จัดรายการไลฟ์ 360 องศา กับศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี ผ่านช่องทาง TikTok และ Facebook กับหัวข้อ กิจกรรมปฐมนิเทศ นักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี ปี 2568 การลงทะเบียนซ่อม 2/2567 และเวลาเลือกแผนการศึกษา ภาค 1/2568 ดำเนินรายการโดย นายกิติศักดิ์แก้วหล่อ และนางสาวภารดีศรีบัวน้อย
วันที่ 30 ถึง 31 สิงหาคม 2568 โครงการสัมมนาผู้นำชมรมนักศึกษามสธ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ จันทบุรี มีชมรมนักศึกษาจากจังหวัดจันทบุรี ตราด สระแก้ว ชลบุรี และระยอง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์ ดรกิติพงศ์ เกียรติวัชรชัย รักษาการแทนรองอธิการบดี ฝ่ายการเงินและทรัพย์สิน และบรรยายพิเศษเกี่ยวกับความสำคัญชมรมนักศึกษา และชมรมบัณฑิตมสธ ต่อด้วยเวิร์กช็อปการพัฒนาบุคลิกภาพของผู้นำ หัวข้อ Personal and Professional Presence Development โดย ดรรสลินเทพวัน ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ จันทบุรี
และในวันที่ 2 จะมีเวิร์กช็อปพัฒนาบุคลิกภาพและการพูดสำหรับผู้นำ โดยครูหญิง นางอุราวันเรืองจรูนข้าราชการบำนาญผู้มีความรู้ทักษะเชี่ยวชาญในการพูดในที่สาธารณะ และการวางตัวให้มีบุคลิกภาพอย่างสง่างาม โดยผู้เข้าร่วมโครงการได้ฝึกทักษะการพูด การวางตัว การเดิน การยืน การนั่ง และการวิเคราะห์คำพูดในการใช้เมื่ออยู่ต่อหน้าสาธารณชน
การให้บริการเช่าใช้ห้องประชุมและห้องสัมมนาของศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี ในเดือนสิงหาคม 2568 มีดังนี้ วันที่ 5-6 ให้บริการห้องประชุมใหญ่ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 จำนวนผู้เข้าใช้ 200 คน
ข่าวกิจกรรมของชมรมนักศึกษาและชมรมบัณฑิตมสธ.เดือนสิงหาคม 2568 วันที่ 7 ชมรมนักศึกษามสธ.จังหวัดจันทบุรี และชมรมบัณฑิตมสธ.จันทบุรี ร่วมวางพวงมาลาเนื่องในวันรพี เพื่อน้อมรำลึกพระบิดาแห่งกฎหมายไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เนื่องในวันรพีประจำปี 2568 ณ ศาลจังหวัดจันทบุรี อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี วันที่ 16-17 ชมรมนักศึกษามสธ.จังหวัดตราด และชมรมบัณฑิตมสธ.ตราด จัดโครงการมสธ.เคียงข้างสรรสร้างท้องถิ่น ปรับปรุงทาสีลานกีฬาอเนกประสงค์โรงเรียนอ่าวใหญ่พิทยาคาร ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดตราด โดยทำความสะอาดและปรับปรุงทาสีลานกีฬาอเนกประสงค์
เดือนสิงหาคม ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี โดยนายกิติศักดิ์แก้วหล่อ นางสาวธิติมานันทวิสาร นางสาวปุณภาเพชรขัน นายณรงค์ศักดิ์หมวกหมื่นวัย นางสาวภารดีศรีบัวน้อย นายถาปกรณ์นาคปทุมมา ออกหน่วยให้บริการการศึกษา รับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคต้นปีการศึกษา 2568 โครงการสัมฤทธิบัตร โครงการนักศึกษาทดลองเรียน และรับลงทะเบียนเรียน ภาคพิเศษปีการศึกษา 2567 ในเขตพื้นที่รับผิดชอบดังนี้
วันที่ 6 และ 27 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตราด วันที่ 7 และ 28 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดจันทบุรี วันที่ 2 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ วันที่ 3 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบางละมุง วันที่ 4 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระแก้ว วันที่ 5 ห้องสมุดประชาชนอำเภออรัญญประเทศ วันที่ 15 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดชลบุรี วันที่ 16 ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีราชา วันที่ 17 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดระยอง
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม